ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้จะมารีวิวกิจกรรม Free Fire World Series นะครับเนาะหรือว่าของฟรีๆในกิจกรรม Free Fire World Series นะครับแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับที่ทุกคนจะได้รับเร็วๆนี้นะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างอะไรประมาณไหนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะและถ้าคนไหนอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับหรือว่าอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมฟรีๆกิจกรรมดีๆนะครับเนาะก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าของที่ทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับก็คือมีเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวล่วงหน้าเลยนะครับเนาะและของฟรีๆที่ทุกคนอยากได้นะครับเนาะก็น่าจะได้แน่นอนนะครับเพราะว่า จี เอ็ม ได้บอกแล้วนะครับเนาะว่าจะมีของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะชุดแรกก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับทุกคน ก็เป็นทางด้านของชุด Free Fire World Series นะครับที่แบบว่าจะมาแจกให้แบบฟรีนะครับก็มีที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับเนาะแล้วก็ที่สี่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีที่ห้าด้วยนะครับทุกคนก็มีที่ห้าที่หกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็น number เลขนะครับเนาะอยู่กลางอกเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แล้วแต่เราเลยนะครับเนาะว่าจะใส่เลขอะไรอะไรประมาณไหนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถใส่ได้ตกแต่งได้นะครับในกิจกรรม Free Fire World Series นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะใส่เลขอะไรก็ได้นะครับทุกคนจนถึงเลขยี่สิบเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดนะครับที่แบบว่าทุกคนน่าจะรู้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับแบรนด์แบรนด์นี้นะครับเอาเป็นว่าพี่ไม่พูดแล้วกันนะครับชุดแสดงว่าทุกคนรู้นะครับเนาะทุกคนก็น่าจะคิดออกนะครับเนาะเรียกได้ว่าคิดออกแล้วนะครับเนาะว่า เป็นชุดอะไรเป็นแบรนด์อะไรนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะชุดคอเต่านะครับทุกคนก็เป็นทางด้านชุดคอเต่าตัวใหม่นะครับเนาะมาพร้อมกับชุดผู้หญิงนะครับทุกคนก็เป็นชุดผู้หญิงประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นชุดแมวเหมียวนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรสวยเลยนะครับเนาะแล้วก็ Free Fire World Series นะครับเนาะก็ยังแจกอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ยังแจกประมาณนี้นะครับสำหรับ Free Fire World Series นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุด Free Fire World Series นะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยและสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับเพราะว่าเป็นชุดแรงแดงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็สามารถรับได้แบบฟรีๆเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นชุดแรงตัวใหม่นะครับทุกคนที่แบบว่าจะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของอันนี้เป็นการแจกฟรีเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นหมวกบูย่านะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาพร้อมกับกางเกงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นกระเป๋านะครับทุกคนที่แบบว่ามีการฉลองนะครับเนาะ Free Fire เจ็ดปีนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาเป็นกระเป๋าประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับกระเป๋านะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีอีกหนึ่งกระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะส่วนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกล่องสุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับก็คือกระเป๋าเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าที่แบบว่าต้นกระบองเพชรหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับกระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสองนะครับเนาะแล้วก็กระเป๋าสายฟรีก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกระเป๋าสายฟรีนะครับเนาะก็มีของฟรีแจกเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็โคตรจะเท่เลยนะครับเนาะถามว่าเป็นอะไรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกระเป๋าสะพายเหมือนกันนะครับทุกคน โคตรจะเท่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกระเป๋าสะพายประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเท่จะจัดไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเท่มากนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็เท่โคตรๆไปเลยนะครับแล้วก็มีสายฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นสายฟ้าประมาณนี้นะครับเนาะหูเท่จัดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกระเป๋าเท่ๆแบบนี้นะครับเนาะก็จะมีอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะและมีของสายเติมด้วยมีของสายฟรีด้วยนะครับเนาะก็ มีครบจบในที่เดียวแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าเท่มากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าร่มนะครับ Free Fire World Series นะครับเนาะก็จะมีการแจกให้แบบฟรีนะครับเนาะแต่ละร่มนะครับก็เรียกได้ว่ามีทั้งร่มฟรีแล้วก็มีทั้งร่มเติมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของร่มต่างๆนะครับหรือว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับก็จะได้เล่นจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะเท่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมวันนี้พี่ก็มารีวิวให้แล้วนะครับมีทั้งของฟรีนะครับแล้วก็มีทั้งของเติมนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้าไปแบบว่าช่องพี่นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscriber นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบ เต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย